โอ้ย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  อะไรกันนะ สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ ตกใจนะ มีมีตัวอะไรไม่รู้ข้างบ้านนะครับอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกับผมนะ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ วันนี้มาทำหัวข้อสบายๆได้ไหมเป็นหัวข้อที่แบบไม่ต้องจริงจังนะครับ ถอดสมองดูได้เลยนะครับ กับหัวข้อคนคนนั้นน่ะนะครับเขาหรือเธอคนนั้นนะก็ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน เขาจดบันทึกหรือเขียนไดอารี่อะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้างนะ อืมไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังยังมีใครเป็นเหมือนผมไหมนะคือชอบเขียนไดอารี่นะครับคืออาจจะไม่ได้เขียนบ่อยหรอกแต่ก็ ชอบเขียนนะครับนะพลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานเฉพาะตัวจริงๆนะครับนอกจากเขียนไดอารี่แล้วอาจจะหมายถึงการโพสต์ก็ได้นะโพสต์ลงไปใน Facebook หรือลง story IG นะครับนะเดี๋ยวเวลาตั้งชื่อคลิปเนี่ยก็จะตั้งเวเวนี่แหละนะ มาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นใครนะแล้วเขาเขียนไดอารี่หรือโพสต์ story IG story ลงในโซเชียลถึงคุณยังไงบ้างนะเดี๋ยววันนี้มาทำกันขำๆนุกๆเนาะไม่ต้องซีเรียสนะเป็นพลังงานชิลๆไปนะครับขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะครับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาสาเวเลียเดี๋ยวเรามาทายพลังงานบุคคลคนนี้กันคร่าวๆแล้วกัน นะครับว่าคนคนนี้เป็นใคร Page of Swords ไอเต้าดื้อไอเต้าโซนไอเต้าแสบนะถ้าคุณผู้ฟังนะครับผมเป็นพลังงานผู้หญิงนะคุณผู้ชายคนนี้นะครับนะหรือคนคนนี้นะเป็นคนที่มีอุปนิสัย เด็กถือดาบนี่ก็คือเป็นคนที่ปากจัดนะฮะปากจัดปากตรงนะครับแต่ข้อดีคือเขาโกหกไม่เป็นนะเป็นคนที่ถ้าคุณแบบเห็นเขาโกหกอ่ะคนคนนี้มีพิรุธมากนะเป็นคนที่มี energy เยอะนะครับสดใสนะถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ย มันจะเหมือนอารมณ์ประมาณ IShowSpeed นะครับประมาณนี้นะอืมถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้ชายพลังงานผู้ชายนะคุณผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยค่อนข้างจะแก่นๆหน่อยนะอายุน้อยกว่าคุณแน่ๆแหละเด็กถือดาบเนี่ยแสบนะครับเก่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างค่อนข้างจะเป็นทรงตัวเล็กนะแบบตัวเล็กตัวเล็กอะไรแบบเนี้ยนะคุณพอนึกออกไหมว่าเป็นใคร มี contact กันในโซเชียลมีเดียหรือแอปหาคู่นะครับเท่าที่เห็นเนี่ย อืมเหมือนจะรู้จักกันไม่นานด้วยใช่ไหมคนนี้เพิ่งรู้จักกันมาได้สักพักหนึ่งนะครับน่าจะราวๆ หนึ่งถึงสาม เดือนได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะเพิ่งไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่วันเองนะ มีโซเชียลมีเดียด้วยกันอยู่แล้วนะเอ๊ะแปลกมากเลย คืออย่างนี้ ถ้าเป็นในกรณีของไดอารี่อ่ะเออเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วไงว่าเขาจะเขียนว่าอะไร แต่ถ้าเป็นกรณีของโซเชียล ถ้าสมมติคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันอะ เออ ถ้าเขาลง story อะไรบางทีผมว่าคุณก็น่าจะเห็นนะ แต่ในกรณีนี้เหมือนตัวคุณอยู่ในจุดที่ ไม่รู้อะครับ ไม่รู้ว่าเขาโพสต์ถึงเราหรือเปล่า หรือ เขาหมายถึงใครไหม เวลาเขาแชร์เพลง แคปชั่นในโซเชียลอะไรแบบเนี้ย คือคุณแทบจะเดาไม่ได้นะครับ มันอาจจะมีแบบเอ๊ะๆบ้างแหละนะ แต่ก็ไม่มั่นใจอยู่ดีนะส่วนเรื่องไดอารี่นี่ไม่ต้องพูดหรอกครับ ยังไงคุณก็ไม่ได้เห็นอยู่แล้วนะ คนคนนี้ชอบเขียนไดอารี่ ไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ทำงานเป็นนักเขียนหรือเปล่านะ เออ เป็นนักเขียนไหม ไม่ชัวร์เหมือนกันเลย เป็นคนที่ชอบเป็นแบบเขียนบล็อกอะครับ มีไหมคนไทยทำอาชีพนี้ คนคนนี้งานดีครับ หน้าตาสวยหล่อนะครับ สวยหล่อเลยนะ มีเสน่ห์เป็นที่โดดเด่นในสังคมนะ ถ้าคุณผู้ฟังนะครับ ผมเป็นผู้ชายมาดูนะ คุณผู้หญิงคนนี้อาใช่แหละ เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กนะครับ ทรงตัวเล็กแบบยังไงอะผมให้เปรียบอะ อ่าเหมือนคุณแม่ตันหยงนะครับ จากเรื่องแม่หยัวเออเนี่ยตัวเล็กแบบนั้นเลย หรือไม่ก็เก๋ไก่สไลเดอร์นะครับ เป็นผู้หญิงทรงตัวเล็กอะครับ พี่ออมสุชาก็ได้ เออ ทรงผู้หญิงตัวเล็กอย่างนั้นเลย นะ มี energy มีอะไรเยอะ และที่สำคัญคือหน้าตาดี นะ หน้าตาดี หน้าตาน่ารักเลยนะ ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคุณผู้หญิงมาดูนะครับ คุณผู้ชายคนนี้ เขามีความหล่อนะ สิวเสวนี่ไม่มีเลยนะครับ หนวดเนิร์ดนี่คือโกนออกหมดนะครับ ค่อนข้างดูแลตัวเองดีเลยแหละ ถ้าเดอะสตาร์เนี่ย บางคนก็จะ หุ่นเขาเรียกหุ่นเลยนะ หุ่น lean lean ป่ะ เออ ที่แบบกล้ามไม่ได้เยอะนะครับ แต่มันมีซิกแพค มีกล้ามเนื้ออก มีกล้ามแขนพอสมควรอะไรแบบนี้ นะฮะ เออ ออกแบบนัดแบบทรงหล่อเลยอะนะ ดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะครับ แปดเหรียญ ทำงานที่เดียวกันด้วยแฮะ บางกรณี อ่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมอ่านส่วนใหญ่ก่อน แปดเหรียญเหรอ แปดเหรียญหรือเจ็ดเหรียญเนี่ย เจ็ดเหรียญ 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 คนคนนี้ส่องคุณบ่อยนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนกันโซเชียลหรือเป็นในแบบแอปหาคู่เนี่ย เขาจะติดตามคุณบ่อย ดูทุกข่าวคราวเวลาคุณโพสต์ลงอะไรอะนะฮะ เออ จะเห็นหมดเลย คนคนนี้จะเห็นทุกอย่าง นะครับ แต่ถามว่าจะแสดงออกไหมนั่นอีกเรื่องนึง อืม แต่ที่แน่ๆคือเขารู้ครับว่าคุณอะมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างในโซเชียล นะครับนะ ในอีกกรณีนึงบางคนเนี่ยอาจจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการพบกันโดยบังเอิญในระหว่างเดินทางก็ได้ครับ บางคนนะบางคนพบเจอกันในระหว่างเดินทางนะ แล้วก็ได้มีโอกาส ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกรณีเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ แต่วันใดวันหนึ่งคนคนนี้อาจจะพบกับบัญชีโปรไฟล์ในโซเชียลของคุณเป็นหลักนะหรือถ้าเกิดบางคนไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับก็อาจจะพบกันโดยบังเอิญอีกนะครับนับจากเหตุการณ์นี้ก็ได้เจอกันอีกเรื่อยๆและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยกันขอโทษนะที่เสียงมันแก้งๆผมเพิ่งรู้ตัวอ่ะดึงไมค์ขึ้นมาสูงหน่อย โอเคไม่มีเสียงไม่มีปัญหาใช่ไหม อืม แต่เห็นเขาโตเล็กแบบนี้เห็นเขาหุ่นลีนอย่างนี้แต่เขาทำงานหนักมากนะคุณ ทำงานหนักมากนะมีภาระรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้สึกอะไรอ่ะเก็บไว้คนเดียว ไม่แสดงออก นะครับมันต่างกับ Hermit หรือสี่เหรียญนะถ้าเป็นสิบไม้เท้าเนี่ยกรณีนี้คือ พยายามทำตัวให้ปกติที่สุด เพราะโดยนิสัยพื้นฐานเขาไม่ใช่คนเงียบเลยฮะเป็นคนแก่นๆเป็นคนแบบแสบๆหน่อยอะไรเงี้ยอัน energy เยอะหรือบางคนก็ออกแนวปากจัดๆนะฮะเออ ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ไม่ให้คุณรู้นะเพราะถ้าเกิดคุณรู้เขาจะเสียฟอร์ม อืมก็สมเป็น เป็นคน energy แบบนี้ดีนะฮะถ้าถามผมนะโอเคนะครับอันนี้คือเป็นพลังงานเบื้องต้นของเขาหรือเธอคนนี้คุณพอนึกออกไหมว่าเป็นใคร ผมว่านะ กว่าครึ่งหนึ่งเลยน่าจะนึกไม่ออกว่าเป็นใครส่วนอีกครึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะนึกออกตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะเป็นเปอร์เซ็นต์พลังงานที่ค่อนข้างแปลกนะทำคลิปไพ่มาเนี่ยจะเข้าสู่ปีที่สามพลังงานแปลกมากครึ่งหนึ่ง ไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะอาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งเจอในขณะที่กำลังจูงมือข้ามถนนก็ได้สวนกันบนสะพานลอยหรือนั่งกิน กาแฟในร้านเดียวกัน ก็ได้เพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยก็ได้ แต่กับอีกครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณนึกออกเลยอ๋อ แม่คนนี้นี่เองพ่อคุณคนนี้นี่เอง ก็ไม่รู้ว่าคุณจัดอยู่ในกลุ่มไหนไหนคอมเมนต์คุยกันหน่อยอยู่ในกลุ่มไหนกันนะ นะอ่ะทีนี้ครับมาดูหน่อยสิเขาหรือเธอคนนี้เวลาเขาลง story หรือเขาเขียนไดอารี่อ่ะเขาพูดถึงคุณว่ายังไงบ้าง อืม ผมจะใช้ไพ่ใบชานะครับในการเจาะ นะ กรณีนี้คงไม่ต้องถามนะว่าครับว่าเขาโพสต์หรือไม่โพสต์นะคือเขาโพสต์แน่ๆแหละนะยิ่งเกิดบางคนอ่ะติดตามกันในโซเชียลเนี่ยผมว่าเป็นไปได้สูงมากที่เออจะเห็นโพสต์กันเนี่ยครับนะแต่ทีนี้มาดูกันเขาโพสต์อะไรบ้าง อะไรบ้างครับที่จะเป็นแนวโน้มนะ อ่ะพี่ใบชาเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะผมนี่ไพ่ใบชานี่คือขึ้นมือบ่อย นะฮะมันเจาะพลังงานได้ตรงมากเลย หืม Target ครับ Target คืออะไร A goal or อะไรนะ Orient person เป็นลักษณะถ้าเป็น Target เหรอ แคปชั่นความรักออกแนวเพ้อๆหน่อยอะครับ ประมาณว่า หน้าหนาวนี้ไม่รู้จะกอดใคร แต่ยังไงก็หวังจะกอดเธออะไรแบบเนี้ยครับ feel แบบโรแมนติกโรแมนติก หรือไม่ก็แบบออกแนวคินคินนิดนึงอะ <laughs> ออก way แบบเนี้ยนะ แบบ ไม่ได้โพสต์ตรงๆอะครับ แต่อาจจะไปยืมแคปชั่นจากในโซเชียลที่เขาทำลงในเพจอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจดไดอารี่นะ จะมีคุณเป็นหนึ่งในเป้าหมายนะครับ อาจจะไม่ใช่เป้าหมายของการจีบหรอก แต่เป็นเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นการค้นพบอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆอายุตัวอย่าง ซูดเขาอาจจะเขียนประมาณว่า อ่าโอ้ยวันนี้คือผมเขียนไดอารี่นะ อาจจะใช้ภาษามาไดอารี่นึง วันนี้นี่โคตรเซ็งเลยอากาศหนาวมากแต่อย่างน้อยก็ได้เจอจุดๆๆซึ่งไอ้จุดๆๆก็คือคุณนะนะเออสาวน้อยผมสั้นนะครับ หรือไม่ก็โอ้ผู้หญิงวัยกลางคน แต่ว่าดูหน้าเด็กเหลือเกินนะโสดทรงองค์เอวดูงดงาม แม่ทำให้บรรยากาศการกินข้าวของฉันมีความหมายขึ้นเยอะอะไรแบบนี้นะครับนะเออผมอุปมาเฉยๆนะแต่แต่สังหรณ์ใจว่าเหมือนคนแอบยิ้มแล้วนะ Rainbow อุ้ยตายตายความสดใส ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆของช่อง Son of the Sun ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะ มีความสดใสเป็น energy ดั้งเดิมอยู่แล้วนะ และเขาคนนี้คงจะชอบคุณตรงนั้นแหละ โอ้ย แม่คุณเอ้ยทำไมคุณนี่ช่างน่ารักเหลือเกินทำไมคุณถึงช่าง สวยแบบสวยเหลือเกินอ่ะถ้าเกิดสมมติเป็นผู้หญิงมาเขียนนะ แบบโอ้คนคนนี้นี่ดูหล่อจังเลยดูภูมิฐานจังเลยนะท่าทางการเดินการแต่งกายนี่โอ้โห เนียบจริงๆเลยแหม หล่อดลใจถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันก็ชอบคนมีอายุอะไรแบบเนี้ยนะครับนะอืม ถ้าลงสตอรี่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ มีอีกไหม นะผมสับหน่อยแล้วกัน Older man อันเนี้ยน่าจะเป็นไพ่พลังงานของพี่ๆที่มาดูเป็นผู้ชายนะครับ คนคนนี้อ่อนเยาว์กว่าคุณนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยหรือถ้าเกิดเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ย คนคนนี้ก็จะดูอายุน้อยกว่าคุณนะคุณผู้ชาย เขามองว่าคุณอ่ะเป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะ old man ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแก่นะ แต่หมายว่าคุณอ่ะ ดูมีวุฒิภาวะอะครับ ดูเป็นผู้นำดู smart ดูเป็นผู้ใหญ่ดูภูมิฐานอะไรแบบเนี้ยมีอีกไหม ลิลลี่ครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นพลังงานของคุณผู้หญิงที่มาดูคลิปนี้ คุณคือความงาม คุณคือดอกไม้งาม เป็นประติมากรรมอันงดงามที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างโดยแท้ หรือพระผู้สร้างทรงรังสรรค์โดยแท้เลย Spiritual Love เนี่ย เป็นพรหมลิขิตนะ ที่ได้นำพาให้มาพบกัน Eyes ดวงตาคุณนะมีเสน่ห์ทำให้คนคนนี้ชอบ ในประโยคในสตอรี่หรือในไดอารี่ของเขาจะต้องพูดถึงดวงตาของคุณแน่ๆเลย โอ้ยคนอะไรเอ้ยทำไมดวงตาเป็นประกายงดงามทำไมตากลมน่ารักจังเลยนะ ตาดูคมดูเท่อะไรแบบเนี้ยครับ มันได้ทุกเวเลยนะใบสุดท้าย Peacock Beware a great prize คุณนึกถึงเวลายุงมันลำมันลำแพนหางดูสิ อารมณ์แบบนั้นเลยครับ คุณคือสิ่งที่งดงามสำหรับเขาหรือเธอคนนี้มากๆนะไม่ต้องถามผมนะว่าเขาจะ take action ไหม ผมคิดว่ายังนะครับ น่าจะไม่ take action อะไร คงทำได้เพียงแค่บรรยายความรู้สึก หรือไม่ก็เพ้อลงใน ไอ จี Story นะครับ หรือใน Diary ของเขาซะมากกว่านะแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นหลาย ๆ เหตุผลนะที่เขาจดถึงคุณนะครับ Target คือมองคุณเป็นเป้าหมาย หรือมองคุณเป็นอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่เขาไม่เคยเจอ Rainbow ความสดใส Energy บวกของคุณสร้างความสดใสให้แก่ตัวเขาอย่างมาก Older Man นะครับ อันนี้เป็นพลังงานเฉพาะสำหรับคุณผู้ฟังที่เป็นผู้ชายนะ คุณดูหล่อดูคูลดูมีภูมิฐานมีความเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่ซึ่งจากที่ผมลองถามถามเพื่อนๆดูหรือดูจากในผลโพลสถิติต่างๆ ผู้หญิงอ่ะจะชอบผู้ชายบุคลิกผู้นำนะครับแบบนี้ซึ่งตัวคุณมีแบบนี้เลยนะลิลลี่อันนี้เป็นพลังงานที่คุณผู้หญิงนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะเป็นพลังงานคุณผู้หญิงเลยนะเป็นความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ให้เขาโดยแท้นะ Eyes ดวงตาของคุณมีเสน่ห์เป็นประกายเป็นที่น่าตรึงใจสำหรับเขาคนนี้มาก และสุดท้ายคือ Peacock คือความสง่างาม ความเป็นตัวคุณทั้งหมดที่คุณเป็นน่ะมันทัชใจเขามากแต่แหน่แหน่ยิ้มมาสิอ่ะยิ้มไปเลยนะถ้าฟังแล้วมีพลังบวกคุณยิ้มไม่เต็มที่นะเพราะยังไงช่องซันมันก็เหมือนอ่านนิทานอยู่แล้วนะแต่ผมรู้ว่าคุณแอบยิ้มอยู่ตอนนี้นะถ้าคุณรู้สึกว่าเออสบายใจแล้วนะฟังซันโมแล้ว happy นะก็กดน้อมรับคำทำนายกันเอาไว้ได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำคอนเทนต์แบบเบาสมองนะไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับนะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับคอยช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังนะครับพบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอต่อไปนะครับผมอากาศหนาวอย่าลืมนอนห่มผ้ากันด้วยนะพบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอต่อไปสวัสดีครับกิ้วกิ้ว